ชินแล้วนะ อันนี้พูดตรงกับการตั้งสติเวลาต้องรับมือกับพี่ออฟหรือพี่หญิงที่เวลาเล่นใหญ่ในจอเป็นยังไงอะ นอกนอกจออะคล้ายกันมากคือเวลาจิกกัดด่ากันเนี่ยคือประมาณนั้นเลยหน้าช่างทำผมพี่ออฟพี่หญิงทุกคนเนี่ยคือจะจิกกัดกันอยู่ตลอดเวลาคือเหมือนเอามีดแทงข้างหลังตลอดเวลาลุงซึ่งตอนนี้มันถูกถ่ายทอดไปให้มาปางแล้วเรียบร้อยไม่มีคนดีอยู่ในกองนี้ครับผมต้องบอกเลยนะฮะ โอ้ยเรื่องจูบพี่ออฟนี่เอาจริงไหมครับธรรมดามากเพราะว่าผมจูบกับพี่ออฟมาโอ้ยเป็นห้าสิบรอบแล้วมั้งตอนเล่นละครเวทีผมว่าผมจูบทุกรอบนะครับแล้วก็ตอนซ้อมก็ต้องจูบอะไรเงี้ยผมจูบผู้หญิงอ่ะผมยังต้องคิดแบบเฮ้ยมันมีความรู้สึกแบบ เฮ้ยนิดนึงอ่ะแบบเฮ้ยต้องคิดแบบนิดนึงอ่ะ พี่ออฟเขาจะลวนลามเด็กใหม่ที่เข้ามามากกว่าอย่างแบบอย่างตอนที่แล้วมีคุณรุตใช่ไหมคุณรุตนี่ก็ โดนลวนลามแบบว่า สุดๆลวนลามมีสองอย่างครับส่วนใหญ่เขาจะไม่ลวนลามด้านด้านการจับตัวเขาจะลวนลามด้วยคำพูด โหเขาเขาชื่อออฟเหมือนกันอย่างเงี้ยเนี่ยออฟออฟมานี่สิแปะแปะแปะไปเดี๋ยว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 ที่ห้องน้ำก่อนเดี๋ยวเขาไปถ่ายอะไรเงี้ยคือเขาจะเป็น feel เนี้ยเออคือพูดเล่นพูดหยอกอะไรอย่างงี้แต่ถ้าได้ก็ดีอะไรเงี้ย
ทุกวันนี้ยังถามแม่อยู่เลยว่าตอนเกิดมาแม่ผ่าตัดมาเลยหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆ จริงๆ คือมีคนบอกว่าหญิงแบบ หญิงเป็นชะนี เป็นกระเทยในร่างชะนี เป็นกระเทยที่มีมดลูกคนหนึ่งของประเทศไทยอะไรเงี้ยแบบถ้าถ้าผู้หญิงธรรมดาพูดแบบว่าไม่ใช่หรอกหรือ no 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 อะไรเงี้ยก็จะแค่แบบ no อะไรเงี้ยแต่หญิงจะแบบ no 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 อะไรเงี้ยคือก็จะมีท่าอะไรของหญิงแบบ ของหญิงอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกันมันก็ออกมาเองอะไรเงี้ยอืม อย่าง buffalo อย่างเงี้ยตอนซีซั่นที่แล้วที่ถูกถูกพูดเยอะมากอะไรเงี้ยคือในบทมันก็เขียนมาแค่ buffalo แหละแต่หญิงก็ทำเป็นแบบ B U F F A L O อะไรเงี้ยคือเราก็เล่นของเราไปเอง เอาเป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อนค่ะดังนั้นมันก็จะค่อนข้างห่วงห่วงเพื่อนนิดนึง <laughs> เวลาแบบว่าหญิงไปสนิทกับใครหรืออะไรเงี้ยมันก็จะแบบเออคนนี้โอเคปะวะอะไรเงี้ยคือมันก็จะเหมือนแบบคอยสกรีนให้อะไรเงี้ย ปางปางชะนีน้อย ในเรื่องที่มันดูใสๆนะคะตัวจริงมันไม่ใสเลยนางแบบไม่หวานอย่างที่หน้านางเป็นค่ะแล้วก็มันก็จะเป็นคนที่พูดน้อยต่อยหนักพี่หญิงแต่งหน้าสวยเนอะอะไรเงี้ยรองพื้นกี่ชั้นอะอะไรก็คือจะจะพูดแบบพูดแบบนิดเดียวอะแต่หน้าตบอะมันเป็นร่างที่สองของหญิงรฐาหนูพูดเลยรักกันค่ะรักกัน
เออเวลาเข้าฉากกับพวกไอ้อีเจอ้อยหรือไอ้หญิงเงี้ยหรือหรือไอ้ตั้มคือพวกออฟอะจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครเล่นเยอะอะอีกคนนึงจะน้อยไม่ได้ เพราะว่ามันจะต้องมีความแบบ มึงใหญ่กูต้องใหญ่ มึงใหญ่กูต้องใหญ่ มึงเยอะกูต้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็อย่างบทอย่างบทที่พูดอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีนางชอบเติม แล้วจริตนางเป็นคนที่แบบ จริตกระเทยอ่ะเออ ซึ่งเราเองก็ ตกลงมึงหรือกูที่เป็นกันแน่วันนี้อะไรเงี้ยเราก็งงอยู่เหมือนกันคือบางทีแบบพวกแบบ ตุ๊ดหรือกระเทยจริงๆเขาก็ไปแบบแกเข้าใจชี้เป้าว่าหญิงมันอย่างเงี้ยแต่อีหญิงมันเป็นไงเออแบบ เนี่ยเออชอบแบบเล่นหน้าเล่นตาเล่นใหญ่คำพูดอะไรเงี้ยหรือภาษาที่แบบเวลานางด่าอะไรเงี้ยที่เป็นนอกบทนะที่ไม่ใช่เขียนมาในสคริปต์อะไรเงี้ยเออนางก็ ไอ้ทุกครั้งเวลานางด่าอะไรเงี้ยนางก็จะด่าจริงเลยสงสัยนางคงมีเพื่อนกระเทยเยอะมั้งแล้วก็คือชาติที่แล้วคงเป็นแบบเป็นกระเทยอ่ะ ไอ้แกงนางมีโลกส่วนตัวงานนางเยอะนางต้องไปซ้อม สิบปีรัชดาลัยอีกอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนช่วงนั้นก็มีคอนส่งคอนเสิร์ตอีกอะไรเงี้ยซึ่งมันแบบ ไลฟ์สไตล์ให้แกงไปนั่งอยู่กับแก๊งชะนีหรือกระเทยหรอเอาจริงๆนางก็ไม่ได้เนี่ยเข้าใจใช่ปะสงสารเอ็นดูทีเนี่ยยังยังถามกับไอ้หญิงเลยว่า มึง มึงว่า ไอ้แกงมันจะรู้สึกรำคาญไหมวะ <laughs> คือเวลาเราเวลาเอาเข้าฉากกันสามคนใช่ไหมคือจะมีออฟกับไอ้หญิงเนี่ยที่แบบ ล้นแล้วก็เกิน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 และไอ้แกงมันต้องเป็นไอ้แกงมันต้องมีความเป็น character ของคนที่ keep cool อ่ะ เป็นเพื่อนที่กวนตีนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอืม